จังหวัดสมุทรสาคร หรือที่หลายคนรู้จักในนามเมืองประมง เป็นจังหวัดชายทะเลที่สำคัญของประเทศไทย ตั้งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ ทำให้เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมที่คึกคัก โดยเฉพาะในภาคการประมง แปรรูปสัตว์น้ำ และอุตสาหกรรมเบาอื่นๆ
การขับเคลื่อนเศรษฐกิจของสมุทรสาครด้วยแรงงานต่างด้าว ไม่ว่าจะเป็นเมียนมา กัมพูชา หรือลาวในภาคประมงและโรงงานแปรรูปต่างๆ แรงงานเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการผลิตสินค้าส่งออก และหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของจังหวัดให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง
คุณเข้าใจที่ผมพูดไหมครับ เรื่องสวัสดิการเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาเซ็นเอกสารเพิ่มด้วยนะ
พรุ่งนี้คุณเอเมียนมามาเริ่มงานได้เลยนะคะ จะมีหัวหน้างานแนะนำการปฏิบัติตัวก่อนเข้างาน เพื่อความปลอดภัยของผู้ทำงาน อย่าลืมปฏิบัติตามกฎนะคะ
စိတ်မပူပါနဲ့ငါမင်းကိုကူညီမယ်။
ในประเทศไทยมีแรงงานชาวเมียนมาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ผมในส่วนของทำงานเกี่ยวกับน้องแรงงานต่างด้าวนะครับนั้นเวลาเข้างานสัมภาษณ์งาน หรือใดๆก็ตามนะฮะก็ต้องมีการสื่อสาร
မင်္ဂလာပါရှင်အာကျမနာမည်မေပါဒီနေ့ရာသီဥတုဘယ်လိုလဲလဲဒီနေ့နေအရမ်းပူတယ်နော်စိတ်ကောတော့မလားရေခဲမောက်စားမလားဟုတ်တယ်
หลักสูตรนี้นะครับ ถือว่าเป็นหลักสูตรที่ดีที่เปิดให้บุคคลภายนอกเข้ามาศึกษา
ဘာကြလဲသိ
ไม่หาบัตร ဆေးမသောက်သေးပါဘူး။
ခဏစောင့်ပါစေတော့ပါ
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
တတပြီလား
သက်သာပြီးပါပြီ။ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။
ချင်း
สวัสดีค่ะก็วันนี้ดีใจที่ได้มาร่วมฝึกอบรมเกี่ยวกับภาษาพม่าขั้นพื้นฐานในการทำงานนะคะส่วนตัวเป็นเจ้าของกิจการค่ะรู้สึกว่าการที่ได้มาเรียนเนี่ยคอร์สเนี้ยสามารถนำไปใช้ชีวิตได้จริงแล้วก็สามารถสื่อสารกับผู้คนชาวเมียนมาที่เราต้องทำงานด้วยได้พบปะเจอได้ดีขึ้นก็รู้สึกว่าถ้าหากมีคอร์สต่อไปก็อยากจะเข้ามาร่วมเรียนด้วยอีกค่ะรู้สึกแบบดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ทางกรมได้จัดโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ